พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมแล้ว มื้อนี้พ่อบิ๊กพร้อมพาลูกๆออกเดินเลาะแล้วพี่น้อง ก่อนกลับไทยวันนี้ พ่อบิ๊กพาลูกๆไปเดินห้างที่ชิบูย่านะคะ เป็นห้างชิบูย่า ชื่อห้างเพิ่นเนาะพี่น้อง อยู่ประเทศญี่ปุ่น <laughs> แล้วกะสิกลับไทยแล้วมื้อนี้พี่น้อง มาสู้รบปรบมือกันหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้องนาริตะก็บ่อยากกลับเมืองไทยเด้พี่น้อง เพิ่นบอกพ่อว่าหนูไม่อยากกลับ หนูไม่อยากกลับ ไปเบิ่งคลิปกันพี่น้อง
สวัสดีครับ
ไปเบิ่งคลิปกันเลยจ้า
มัดผมกันด้วยจ้า เมื่อคืนมีคนเหนื่อยมาก ไปเล่นดิสนีย์แลนด์มาแล้วตื่นสายมาก ใครตื่นสายรายงานตัวสิ ยอมรับมาซะโดยดี ใครตื่นสายยกมือขึ้น ยอมรับมาซะโดยดีเร็วๆ ไม่งั้นข้าจะแจ้งตำรวจจับเจ้านะ เจ้าใช่ไหม
ได้จับมันเซเลบเลยค่ะ ชุด
พี่น้องเอ้ย จังไหนจังหวาน บ่ตื่น ตื่นสวย ตื่นทีหลังหมู่นี่ เอาไป รถเขาจะเลี้ยวนี่เหรอ ไม่ใช่ เข้าไม่ได้แล้วล่ะ ดูโตเกียวเต้น พี่ก็หวีผมมาเนี่ย โอ้ย มีความสุขหลาย หวีผมกลางสาธารณะบ่สุข อะไรนะ
หนูอยากกลับบ้าน
หนูไม่อยากกลับบ้าน หนูไปอยู่ไหนอะ
นี่
โอ้ยหนอ
แบ่ง
ถามมาสัมภาษณ์ดู สัมภาษณ์ดู
ทำไมไม่อยากกลับบ้านล่ะคะ
พี่น้องได้ยินว่าหนูไม่อยากกลับบ้าน ว่าซั่น น้องนาริตะ น้องโตเกียว
ทำไมล่ะคะ ทำไมถึงไม่อยากกลับบ้าน ไหนบอกสิ
อยากไปไหน
อยากกลับบ้าน
อยากอยู่นี่เตะ
ทำไมไม่อยากกลับบ้านล่ะคะ
อยู่นี่
ทำไมอ่ะ ชอบไหม อาหารอร่อยไหมคะ เงยหน้ามาพูดกับ FC สิ เรียนที่นี่เหรอ
ถือไว้พ่อหน่อย ถือไว้พ่อหน่อยได้ไหม
มันนี่
ก็เดออกมาที่ล่ะ เฮ็ดออกมาเนี่ย เดออกมายกแขนขึ้น เออ เราฉลาดใช่ไหมคะ เราฉลาดอยู่ต้องถือค่ะ เราฉลาดอยู่ ถือไว้
พี่เกียว
ไม่ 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 เกียวไม่เกี่ยวเกียวไม่เกี่ยวลูก
เกียวอย่าเพิ่ง
เอาเรื่องของพี่ เกียวห้ามพูดมานะครับ อยู่เฉยๆนะครับผม
ยังวะ
เสี่ยวทุกอย่าง
เสี่ยวยังวะ
คนนะลูกนะ
ชิดซ้ายมา ชิดซ้ายมา คนมา คนมา ชิดซ้ายมา เห็นปะ น้องโตเกียวอย่ามาหาพ่อครับ
ฮะ เห็นหนูอีกแล้วบ่
นาริตา ชอบที่นี่ไหม หนาวไหม
ถือไว้ค่ะ
หนาวไหมคะ เสียงดังๆค่ะ
ไปยางไหมพ่อ ยางไหมพ่อมา ยางก็ใส่ระบาดนี่ เสียอะไร
ยางอยู่นิ้วพี่หรือเปล่า อ๋อ
อาถือวีไป ไม่ต้องถือดอก
โตเกีย
นี่นะคะคุณน้อง
ว โตเกียวดีใจไหมดีใจไหมโตเกียว เข้าไปทังที
ก็เป็นตัวน้อยๆก็ยังน้องเพื่อนกินเลยเนาะ
คือเป็นตารักแท้พี่น้องน้องโตเกียวแหม <laughs> อยากคือนกเพนกวินคือจั่ง
เสื้อตัวใหญ่ๆ
อั่น อาโกกิเพิ่นว่าอีหลีเป็นตาแพงคัก
โตเกียวสนุกไหมหนุกไหม หนูเข้าไหม
จะกลับบ้านไหมครับ กลับไหม
กลับบ้านไหมครับน้องเกียว
ถอดขนมพี่จะของไงให้เลยนะจ๊ะ
ว่ากลับ เจี๊ยบบอกว่าไม่กลับเจี๊ยบก็บอกว่าไม่กลับครับเจี๊ยบก็บอกว่าไม่กลับ
กลับไหม
ปากก็บอกว่าปากก็บอกว่ากลับ ปากเจี๊ยบก็บอกว่าไม่กลับ ครับกลับ ไม่กลับได้มีคน
กระเป๋าเหลืองก็ต้องเอาไว้ข้างหน้าเลยหนิ เอาข้างหน้า ข้างหน้าดูอัน
เอาไปข้างบนสุดนะเอาไปหลังน้ำตาลในกระเป๋าเหลือง
มีมาเนี่ย
รถขี่มายังไงตอนแรก
ไปถ่ายรูปดิ
ใช่ไหม ญี่ปุ่นของเรา
เอาพวกนี้โทรศัพท์ไปด้วยเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เย
โอเค ส้วยมากค่ะ ยิ้มหวานหนึ่งสองสาม
ยิ้มหวานเลยค่ะนาริตะ
หอบเอาความฝัน มา อยู่หลังหานแล้ว
เกี่ยวไหม
เดี๋ยวกระเป๋าหนูสีเหลืองหนูอยู่ข้างในเหลือง อันนี้
เกี่ยวอะไรพูดทำไมล่ะลูก
เห็นว่าน้องว่าน้อง
ไม่ข้างหลัง
โอเคค่ะหยิบที่คาดผมด้วยค่ะ
หลัง หลัง
โอเคค่ะ
อ่ะพี่ครับ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บายบายก่อนบายก่อน
FC ก่อน บ๊ายบาย FC ก่อนโตเกียวบ๊ายบาย
บายบายก่อนลูกบายบายก่อนบายบายครับผมสวัสดีครับด้วยครับผมด้วย
เฮ้ยคนแบบไหน
มาคนเยอะ เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
ม่วนด้วยล่ะ
บาย
คนเยอะมาก
เวลาตา
ป้า
พี่ใส่เสื้อสีดำมาดิ
คนคือหลายแท้ คนคือหลายแท้
เข้ามาทำงานหรือเข้ามาเที่ยวมาทำงานแล้ว
มาทำงาน
ทำอุ๊ยทำงานเดินตลอดเวลาเลยเหรอ
อุ้ยมุมนี้สวยนะนี่นี่นี่
คนเดินตลอดเวลาเลยลูก
นี่ต้องถ่ายไปทางนู้น
นี่
คุณน้อง
อุ้ยคนเยอะอ่ะชอบชอบชอบ
พี่น้องตอนนี้เขาอยู่กลางเมืองชิบูย่าเลยพี่น้องเด้ออยู่กลางเมืองชิบูย่านะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับกับน้องอะไร น้องนาริตะอยู่เมืองชิอะไรชิบูย่า อะไรชิอะไร
ชิบูย่า
ชิอะไรนะ
ชิบูย่า
อ๋อชิบูย่า
ชื่อปูย่า
ศาลเจ้าปูย่า
ชื่อปูย่า
มาเกียวถ่ายรูปกับพ่อมาถอยหลังมานี่มา เร็ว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 
เวลามันขึ้นเป็นเสาไฟ
เอาเราไม่เก๋เอาไปแล้วบอ
หนีไป
ไป เดี๋ยวขอเดียวก่อน เอาข้างหลังอันไหนกว้างๆเอา